สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม WR นะครับ พอดีมีน้องสอบถามมาในเพจนะครับ มาใน Facebook ด้วยแหละ ก็มา เดี๋ยวพามาชมกันหน่อยนะครับ พอดีว่าจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงถ้าใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้โควิด เราก็ต้อง เสียงดังนิดนึงครับผม โควิดช่วงนี้เรารักษาตัวเองให้มากๆนะครับผม พอดีออกจากบ้านมาไม่ได้ไกล เราก็อย่าไปเที่ยวมั่วที่อื่นนะครับผมก็รักษาตัวด้วยช่วงนี้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปชมกันว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับผม ได้ยินว่าดาว 500 บาทนะครับ วางเงิน 500 บาทนะครับ WR ข้างหลังนี้นะครับ 0CK ท่าพระขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวยังไงไปชมรายละเอียดกันเลย โอเคครับ นี่เจอน้องพอดี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราเดี๋ยวพี่พามาชมตัวนี้หน่อยนะครับผมตัว WR มาทางฝั่งนี้ก็ได้ครับผม ตัวนี้เป็นดาวเริ่มต้นเท่าไหร่ครับผม
ใช้เงินออกรถโปรออกรถดาวเริ่มต้นอยู่ที่500ครับ
เปิดเริ่มต้นอยู่ที่500บาทนะครับผม
ใช่ครับ 500 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำครับซื้อคนเดียวเลย
ซื้อคนเดียวเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผม นี่เห็นไหมครับ น้องเขาก็ป้องกันด้วยเหมือนกันนะครับ เราไม่กาดจะตกเด้อ <laughs> กาดจะตกนะครับผม ตัวนี้ถ้าจ่ายรับรถอยู่ที่500นะครับ ก็ จะเป็นทางด้าน อย่างพวกเงินเดือนเหรอครับ เราฟิกไหมว่าเงินเดือนเท่าไหร่
อืม155 ซีซีก็
เงินเดือนคนออกก็ประมาณอายุก็ได้สัก20ไหมหรือว่าไง
ถ้าเป็นผู้ชายก็หลังจากเกณฑ์ทหารนะครับผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว
ครับ
ครับถ้าเป็นผู้หญิงก็อายุ21ปีมีอาชีพซื้อเองได้ครับผม
ตารางผ่อนดาวก็อยู่ตรงมือผมเนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ตามนี้เลย วางเงิน500จริงๆด้วยแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
วางเงิน500บาทนะครับ ยอดจัดก็จะอยู่ที่ 104,500 บาทเนาะ
ใช่ครับ
ดอกเบี้ย 1.59 นี้เป็นต่อเดือนหรือต่อปี ต่อเดือนใช่ไหม
เป็นต่อเดือนนะพี่
อ๋อ ดอกเบี้ย 1.59 นี้ต่อเดือนนะครับผม นี่ ราคารวมรถตัวรถก็คือ 105,000 เนาะ
ใช่ครับ
105,000 นะครับ ออก500จริงเหรอเนี่ย ไม่ใช่เป็นมุกเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้ WR นี่ตอนนี้ออก500บาทนะครับ ใครที่อยากมา ตัวนี้ ผมไม่ได้ไล่สเปคครับสเปคมันอยู่ที่คลิป ในก่อนหน้านี้แล้วก็ไปค้นหาดูเอานะครับตอนนี้จะพามาชมตารางผ่อนดาวนะครับผม จะสั้นๆนะครับผมตัวนี้ ก็เงินดาวถ้าเราจะดาวเพิ่มก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเราอยากดาวสักประมาณ 4,500 หรือว่า 9,000 ดาวเป็น 7-8 หมื่นก็ได้ถ้าจะดาวเนาะถ้าคนมีเงินดาวนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ข้างถนนนะครับจะเสียงดังนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มี เอกสารอะไรบ้างที่ออกมา มีทะเบียนบ้าน
เอกสารในการออกรถก็ทะเบียนบ้านครับบัตรประชาชนครับ
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็เอกสารแสดงรายได้ครับถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็จะเป็นพวกสลิปเงินเดือนนะครับหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนอาชีพอิสระหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้เป็น statement ครับ
อ๋อฮะ
ครับผม
พ่อค้าแม่ค้าใช้เป็น statement นะครับถ้าเป็น เงินเดือนมีเงินเดือนก็ต้องมีสลิปมาด้วยเนาะ
ครับ
ให้มันดูนั่นหน่อยนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็น155ใช่ไหม
ใช่ครับ
สเปคก็ไม่ได้แน่นเท่าไหร่นะครับพอดี มันไม่ได้ ไล่มาตั้งแต่อันนี้โช้คมากับมันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับครบอยู่แล้ว
โช้คเหลืองนี่เป็นยี่ห้ออะไรมั้งครับยี่ห้ออะไรสักอย่างใช่ไหม มันมียี่ห้อหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับผมเป็นของยามาฮ่าเลยเป็นของยามาฮ่านะครับผมเป็น
ใช่ครับ
Made in อะไรสักอย่างเดี๋ยว เราต้องค้นดู Made in Japan เลยนะครับโอ้สุดยอดไปเลยตัวนี้ หายข้อสงสัย ตอนแรกอ่ะนึกว่ามันดาวประมาณสักเป็นหมื่นนะ WR เนี่ย ตอนนี้มันดาว500วางฟรีดาวก็ได้ถ้าไอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าประวัติดีนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อฟรีดาวก็ได้นะครับผม นี่ R15 ก็จอดอยู่ข้างๆเนี่ย R15 มีโปรไหมเดี๋ยวนี้
R15 ออกรถ5,900ครับไม่ต้องใช้เงินค้ำ
R15 ออกรถ 5,900 ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับถ้าเป็น R15 นะครับผม สีใหม่ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับ
R15 สีใหม่นะครับตัวนี้นะ คลิปนี้สั้นมากนะครับผมจะพามาดู ตัวนี่แหละ WR นี่แหละนี่เห็นไหม ตามนี้เลยนะครับผมเบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรทางร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเบอร์ส่วนตัวเราไหมแบบหนุ่มหล่อๆเนี่ย <laughs> ไปยืนในกล้องกันหน่อย <laughs> มีไหมอยากติดต่อเราทำไง เผื่อมี FC อยากโทรมาถาม
อ๋อครับ
เบอร์อะไรอ่ะเบอร์อะไรบอกในผ่านกล้อง
เบอร์ติดต่อผมเบอร์099ครับ
ครับ
025 9396ครับ
099
ครับ
035
025ครับ
025
9396ครับ
9396นะครับนี่จะไอหน่อย
ครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้เลย
<laughs> น้องน้องไอนะ น้องกลัวโควิด <laughs> ไม่มีปัญหาครับผมดูแลตัวเองตลอด ตัวนี้เดี๋ยวจะมาไล่สเปคคร่าวๆก่อนดีกว่านะ
ครับ
เผื่อน้องๆเขาสนใจนะครับผม ตัวนี้ยางหน้าให้มาเป็น
เข้าสู่ก็
ยางหน้าเป็น IRC นะครับผมเป็น IRC ออบดี Made in Japan เลยโอ้โหสุดยอดเลยเพิ่งเห็น เป็นแบบ tubeless นะครับเป็น ขอบดีขอบเท่าไหร่ว่า ไม่แน่ใจนะครับผมน่าจะ
ล้อหน้า21นะพี่ล้อหลัง
ขอบ21อ๋อนี่ขอบ21 ล้อหลัง
ล้อหลัง 18
18ใช่ไหมอ๋อล้อหลังก็ทำให้เล็กกว่านะครับ เป็น18เป็นยาง IRC นะนี่ยาง IRC โอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม อันนี้มีกระเดื่องซับแรงด้วยนะครับเนี่ย เสียงดังนิดนึงนะครับอยู่ ติดถนนใหญ่นะครับตัวนี้มีกระเดื่องซับแรงยึด3จุดนะครับให้ ตัวนี้ครับเป็นกระเดื่องสำหรับให้ ตัวสปริงให้ได้เป็นอิสระให้ได้เยอะที่สุดนะครับตัวนี้ถือว่าออกแบบได้ดีมาก ไม่ได้มีอะไรมากคือมาตารางผ่อนดาวไม่ได้เอาสเปคอะไร <laughs> ก็มาแบบฮ่าๆเมื่อกี้น้องก็ตกใจมาเลยว่าเอาโควิดมาให้กู <laughs> พูดเล่น อันนี้น่าจะ อ๋ออันนี้โอ้ทำได้ใสสะอาดมากเลยนะครับผม WR เอ้า หม้อน้ำทำไมทำเล็กจังวะ เนาะ ทำแบบสั้นๆนะครับผมนี่ โอ้แต่ว่าหม้อน้ำทำเล็กๆกระทัดรัดดีมากนะครับผมแต่ว่าโอ้ยแผงใหญ่นะแผง ชนนี่เลย สุดยอด นี่ไดสตาร์ทนี่ ส่วนใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับตัวนี้มีการ์ดนี้ให้ด้วยนี่หว่า นี่ตัวนี้มีการ์ดนี้ให้ด้วย เราดูประกับคันเร่งนะครับเรามาดูชัดๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคันเร่งสายเนาะ คันเร่งสายนะครับตัวไอ้นี้เป็น VVA ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นวาล์ว VVA ด้วยนะครับนี่
เครื่องตัวเดียวกันกับ R15 ครับระบบ
เครื่องตัวเดียวกันกับ R15 เนาะเป็นวาล์ว VVA ด้วยนะครับผม ตัวนี้ การ์ดตัวนี้ก็ทำได้แน่นมากนะครับถ้าเป็นตัว WR อย่างเป็น IRC นะครับผมก็ตัวนี้เป็น DID หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ เป็น RK นะครับสเตอร์เป็นของ RK เนาะ อันนี้นิชชินเนาะปั๊มเบรกหลัง
ใช่ครับ
นิชชินนะครับ ตัวนี่ยางซีรีส์ตามนี้เลยเป็น tubeless หรือเปล่าวะยางไม่มียางในด้วยเนาะ
นี่แบบ
เป็น tubeless นะครับตัวนี้เป็น tubeless นะครับผม นี่เครื่องแน่นๆเลย เอาละหากใครสนใจนะครับตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้แคปหน้าจอง่ายๆเลย ตามนี้เลยแคปได้ง่ายโอ้เดี๋ยวแคป
Okay.
อันนี้ก็มันกระดาษ <laughs> ดูดี ปัง แคปหน้าจอเลย อ่ะ เดี๋ยวใครสนใจแคปหน้าจอเลยนะครับนี่ ตามนี้เลยแคปหน้าจอเลยนะครับผมถ้าใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรให้ชมรถเยอะแยะเลย วันนี้น้องจะดูไอหน่อยครับกลัวโควิด <laughs> พูดเล่นนะ นี่อันนี้ NMAX นะอันนี้ NMAX
ใช่ครับ
NMAX มีโปรไหม
NMAX ก็ออกรถเริ่มต้นอยู่ที่900ครับไม่ต้องใช้เงินค้ำ
ออก ไม่ต้องใช้เงินค้ำออกรถที่900 บาทนะครับผม
ใช่
มีเงินเดือน 9,000 ก็ซื้อได้
ครับ
ไอ้พูดเล่นเอาดีๆเท่าไหร่12,000
ใช่ครับฐานเงินเดือน12,000ครับรถ 150
ฐานเงินเดือน 12,000ได้เลย นี่ ดูรถเยอะนะครับผมนี่เดี๋ยวจะให้ดูป้ายของทางร้านแล้วกันนะครับเผื่อใครมาไม่ถูกว้าบ นี่ยามาฮ่า CK เจริญยนต์สาขาท่าพระนะครับสาขาในเมืองก็อยู่ตรงบส.เก่านะครับก็เป็น ถนนกลางเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะถนนหน้าเมืองนะครับผม
ถนนหน้าเมือง
ส่วนใคร โอ้โหใครออนมาก็ ขอไปด้วย เอาละเดี๋ยวส่วนใครสนใจรุ่นไหนนะครับนี่รถจอดเพียบเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์แชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมเลยแล้วกันนะครับ ส่วน R15 เดี๋ยวยังไงจะมาไล่เรียงพาดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับตอนนี้อยู่ศูนย์ใกล้บ้านมีโปรโมชั่นของ WR นี่ สวยมากสวยมาก ยอดไปเลย อ่ะยังไงก็ฝากน้องด้วยนะครับน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อคิวครับ
ชื่อทิวนะครับผมเบอร์อีกที่
คิว 099ครับ0259396 9396
099-025-9396 นะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม